รถยนต์ตัวเริ่มต้นของหลาย ๆ คนใช่ไหมคะ กับ TOYOTA YARIS คันนี้ วันนี้จีน่ามีหนึ่งคันมาให้ดูค่ะ สวยมาก ๆ ด้วย สวัสดีค่ะทุกคนคะอยู่กับจีน่าที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้จีน่าพามาดูรถยนต์หนึ่งคันที่เรียกได้ว่าอาจจะเจอใครหลาย ๆ คนนะคะ ใช้รถยนต์รุ่นนี้นะคะ เป็นตัวเริ่มต้น แล้วงบประมาณก็เหมาะสมกับการเป็นตัวเริ่มต้นของการซื้อรถยนต์เหมือนกันค่ะ แน่นอนค่ะ วันนี้จีน่าจะพามาดูกับรถยนต์ที่น้องๆนักศึกษาจบใหม่หรือใครที่เพิ่งผ่านงานใหม่ ๆ นะคะ สามารถที่จะออกได้ค่ะ ตามงบประมาณนี้เลย หากท่านมีเงินเดือนอยู่ที่ประมาณ 12,000 บาท ตอนนี้ท่านไม่จำเป็นต้องมีคนค้ำและออกรถคนเดียวได้เลยนะคะ มาดูกันค่ะ detail สีเนี่ยไม่เหมือนใครเลย เอกลักษณ์เฉพาะตัว คันนี้เนี่ยเผินๆนะคะ เห็นเป็นสีเทา แต่สีเทาเขาจะมีความสว่างหน่อยนะคะ สีสวยนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่รอบคันกันคันนี้นะคะ จะเป็นรถยนต์จดทะเบียนในปี 2016 นะคะ ดูกันที่ detail รอบคันเลยค่ะ ตาไฟเห็นไหมคะว่าเขาจะมีความ LED ที่โฉบเฉี่ยวรอบคัน โอบกว้างให้นะคะ ซึ่งถามว่าสวยไหม พอเรามองไกลๆจากมุมนี้รถค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ ซึ่งตาไฟเขาช่วยได้ดีเลย นอกจากนี้แล้วทุกอย่างจะเป็นของเดิมจากโรงงานมาหมดเลยนะคะ แม้แต่มือจับประตูเองนะคะ ก็จะคุมธีมเป็นสีเทาเหมือนกันนะคะ ซึ่งเขาก็จะเป็นโครเมียมแท้นี่แหละค่ะ จากโรงงานเลยนะคะ ทุกอย่างนะคะ overall โดยรวมดูสวยมากๆเลย แล้วก็กลืนๆกันได้ดี คันนี้นะคะจีน่ามาอยู่ที่ข้างหลังตอนนี้แล้ว ซึ่งข้างหลังเขาเนี่ยจะเป็นการเปิดแบบ 5 ประตูนั่นเองนะคะ โดยสอดรับกับตัวไฟข้างหลังที่เป็นไฟ LED light เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่บริเวณเหนือหัวด้วย ก็แน่นอนนะคะ เพิ่มความส่องสว่างได้ดี เรียกได้ว่าใครที่ต้องการรถยนต์ที่พละกำลังที่โอเค แต่ว่าปราดเปรียวในเมืองและที่สำคัญเลย หาที่จอดได้ง่าย ๆ ตามในเมืองตามท้องถนน หรือซอกแซกไปมาเวลาที่รถติดได้เนี่ยคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ อย่างต่อไปคงจะไม่พ้นในเรื่องของสิ่งที่เราใช้งานกันบ่อยที่สุดนั่นคือในห้องโดยสารและในส่วนของที่นั่ง driver กันใช่ไหมล่ะคะ ต้องไปดูกันดีกว่าค่ะว่างบประมาณเนี่ยจะคุ้มค่า แล้วก็ความสวยของรถเนี่ยจะคุ้มค่าพอให้คุณจ่ายไหม โดยปกติแล้วนะคะจีน่าจะพูดถึงในเรื่องของออปชันกันก่อนเลยใช่ไหมล่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจีน่าขออนุญาตพูดถึงในเรื่องของพรมปูพื้นกันก่อนดีกว่า ซึ่งในส่วนของงบประมาณราคานี้แต่พี่ได้พรมปูพื้นที่สุดวิเศษ สีสวยขนาดนี้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าอันนี้คือตอบโจทย์แล้วก็เพิ่มความ luxury เพิ่มความแบบน่าใช้งานได้เป็นอย่างดีค่ะ อันนี้แค่นี้ก็กินขาดแล้วนะ นอกจากนี้นะคะ ในเรื่องของเบาะเนี่ยเราจะเห็นในส่วนของเบาะของ TOYOTA YARIS นะคะ ก็คุมธีมแบบเดิมนะคะ เน้นการใช้งานง่ายนะคะ ซักง่ายล้างง่ายทำความสะอาดง่ายอะไรที่สำคัญเลย ไม่ดูดความร้อนอีกด้วยค่ะ อันนี้คือเลิศเลย คันนี้จะเป็นรุ่นรองท็อปนะคะ ซึ่งระบบภายในเนี่ยจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะ ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ และแน่นอนค่ะ เล่น CD ได้ในส่วนของมัลติมีเดียจะอยู่ตรงนี้เลยนะ Input Output ได้โดยสะดวกเลยนะคะ แล้วแต่การปรับเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีความระบบนิรภัยระบบรักษาความปลอดภัยโดยเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ทุกอย่าง overall โดยรวมสวยงามนะคะ บอกเลยว่าใครซื้อคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มมากทีเดียวค่ะ สังเกตเห็นตรงนี้กันไหมคะ ในส่วนของความใหม่เนี่ยไม่เป็นสองรองใครเลย นอกจากพลาสติกที่หุ้มอยู่บริเวณบังแดดแล้วเนี่ยยังไม่รวมในส่วนของ serial number ที่อยู่โรงงานนะคะ ย้ำอีกทีนึงนะคะ คันนี้วิ่งน้อยไมล์น้อยมากๆเลย แล้วงบประมาณคุ้มค่า ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ บอกเลยว่าใช้จนเบื่อก็ไม่ได้ซ่อม เอางี้ TOYOTA YARIS เนี่ยที่สุดอยู่แล้ว คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ 1,200 ซีซีค่ะ ขับประหยัดกันมากๆเลยสำหรับเครื่องยนต์คันนี้ค่ะ นอกจากนี้ดูได้เลยนะ ป้ายมอกรับรองมาตรฐานหรือทุกอย่างนะคะ แล้วงบดีด้วยว่าไปงบประมาณ 6,000 บาทตลอดสัญญานะคะ ต่อเดือนอันนี้คือคำนวณให้แบบไม่มีคนค้ำแล้วก็ไม่มีเครดิตด้วยนะคะ เป็นแบบงวดเริ่มต้นนั่นแหละ แต่ว่าใครที่มีเครดิตดีนะคะ งวดจะถูกลงอีกมากๆเลยแหละค่ะ ยังไงเข้ามาปรึกษากันก่อนได้ ย้ำนะคะ ถ้าเครดิตดีใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียว แต่กรณีปกติเนี่ยอยู่ที่ประมาณนานสุดไม่เกิน 3 วันทำการ วันนี้จองแล้วก็เซ็นสัญญาพรุ่งนี้ลงตรวจแล้วมาลืนรับรถได้เลย ง่ายค่ะ 3 ขั้นตอน แต่ว่าจีน่าสามารถอนุมัติได้ด่วนพิเศษภายใน 1 ชั่วโมงทันทีค่ะ ที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ แต่ว่านะไม่จำเป็นต้องมาเองนะ เพราะว่าเราไปหาท่านให้ถึงที่นะคะ เหนือใต้ออกตกส่งฟรีทั่วไทยทำสัญญาฟรีทั่วประเทศไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ทุกอย่างเนี่ยจบในงบ100เดียวเท่านั้นเองค่ะ คุณพี่มีงบหรือว่าคุณพี่มีงบประมาณเท่าไหร่ในการดาวน์หรือว่าอยากซื้อสดได้เลยนะ ถ้าซื้อสดงบอยู่ที่ 299,000 บาทค่ะ คันนี้จัดไปได้เลยนะคะ ย้ำอีกทีนึงใครที่เริ่มผ่านงานแล้วนะคะ ก็มาออกรถคันนี้ได้เลยนะคะ คนเดียวไม่ต้องค้ำเลยสบายๆค่ะ แล้วแต่กรณีนะคะ ยังไงเข้ามาเช็คเครดิตกันก่อนได้ เช็คเครดิตฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ค่ะ วันนี้จีน่าไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ